เนียมชุมค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดยนางวรุณีศรีทองช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาวงนะคะ และเสียงของดนตรีวงทยารวมทั้งเป็นผู้ฝึกซ้อมด้วยค่ะ ก็ขอให้รับชม
แสงและนางสาวอารยากนกสุมน ตามมาด้วยผลงานเด่นได้เด็กหญิงอาริรัตน์ชายเกตได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โตนะคะประกอบด้วยมี 15 ไม้นะคะซึ่ง ไม้ที่ 1 เด็กชายพานุวิทย์คงเขียวกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมและนางสาวกิติพรเขมาวณิชไม้ที่ 13 เด็กหญิงทัศนันเพชรหนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษา
น่าจะเป็นโรงเรียนที่ไม้คทากรเยอะที่สุด
ใช่ค่ะเยอะมากๆนะคะ
บอกถึงความพร้อมเพรียงนะคะ บางโรงเรียนหาไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้คนเป็นนักกีฬากันหมดค่ะ แต่โรงเรียนบ้านโตนี่หาได้นะคะ
แสดงมีความพร้อมเพรียงสวยงามมากๆเลยนะคะ
แผ่นดินที่มี
และตามด้วยขบวนของวงโยธวาทิตนะคะจากโรงเรียน
บ้านบัวประกอบนะคะวงนางนัทยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวประกอบนะคะคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ
ยาเสพติดนะคะเพื่อชีวิตของทุกคนนะคะ
และตามมาด้วยคัดแยกขยะลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ค่ะ และตามต่อด้วยขบวนของผู้ปกครองและของโรงเรียนบ้านโตนแสดงถึงการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งจะขาดผู้ปกครองไม่ได้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ